มนต์รัก เสนีย์ฟู้ดมาร์เก็ต
เอ้ย ให้ตายเซ่นี่คุณจะทิ้งผมไปจริงๆเหรอ
ฉันจำเป็นต้องไป ฉันอยู่กับคุณต่ออีกไม่ได้แล้วคุณตลาดเก่า ฉันขายไม่ดีเลย
ขายไม่ดีแล้วไง คุณจะทิ้งผมไปอยู่กับไอ้ตลาดใหม่นั่น และเขาหรือไอ้ตลาดนั่น มันดีกว่าผมตรงไหน
อย่าเรียกเขาว่าตลาดนะ เพราะเขาไม่ใช่แบบคุณ เพราะเขาคือเสนีย์ฟู้ดมาร์เก็ต เขาทั้งดูดี อยู่ตรงข้ามห้างดัง และเขาก็อยู่ติดกับรถไฟฟ้า บี ที เอส อีกต่างหาก
อย่าไปเลยนะแม่ค้า ผมขอร้องละ อยู่กับผมเถอะนะเฮ้ย
ฉันขอโทษนะ ฉันจำเป็นต้องไป
แล้วคุณจะไปเมื่อไหร่เหรอ
ฉันต้องไป เดี๋ยวนี้เลย
ฮะ ทำไมรีบไปจัง
เพราะเขาจะเปิดวันที่แปดกันยานี้แล้วนะสิ ใช่ไหมคะคุณเสนี
ใช่แล้วครับผม แปด กันยานี้มาแน่นอน
ไม่